สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai Power Insider วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในข่าวที่เหลือเชื่อที่สุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องราวที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและรัฐบาลทั่วโลกต้องตกตะลึง ลองจินตนาการดูสิครับประเทศเล็กๆ ที่เงียบสงบอย่าง ลาว ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านภูเขาวัดวาและแม่น้ำที่สงบกลับกลายเป็นจุดสนใจของโลกหลังมีรายงานว่าลาวได้พัฒนา เครื่องบินรบลับสุดยอด โดรน AI และระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ภายใต้โครงการป้องกันประเทศที่ถูกเก็บเป็นความลับมานานเกือบ 10 ปี แล้วนี่คืออะไรที่อยู่เบื้องหลังการลุกขึ้นของลาวครั้งนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของมหาอำนาจใหม่แห่งเอเชีย หรือเปล่า เมื่อเรื่องราวเริ่มถูกเปิดเผยภาพถ่ายและวิดีโอที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นเครื่องบินรบดีไซน์ล้ำยุค พร้อมธงชาติลาวบนปีกกำลังบินทดสอบเหนือน่านฟ้าที่รายล้อมด้วยภูเขา เครื่องบินเหล่านี้มีรูปร่างเพรียวคมแบบล่องหน คล้ายเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 อย่าง F-35 หรือ J-20 ของจีนแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับภูมิประเทศและสภาพอากาศในภูมิภาค แหล่งข่าวภายในระบุว่าเครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า เวียงจันทน์ฮอค เวียนติเอนฮอค ซึ่งถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรชาวลาว ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญระดับภูมิภาค และพันธมิตรจากต่างประเทศที่ให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยี AI และอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง รูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องบินดูสง่างามแต่ทรงพลัง ตัวเครื่องมีเส้นสายที่ลู่ลมพร้อมครีบตั้งสองข้างห้องบรรจุอาวุธภายในและเคลือบสารดูดซับเรดาร์ที่ให้ผิวด้านเมื่อสะท้อนแสงอาทิตย์ ปีกถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงยกสูง เหมาะกับอากาศชื้นของภูมิภาคทำให้สามารถขึ้นลงได้แม้ในสนามบินขนาดสั้น ซึ่งสำคัญมากในพื้นที่ภูเขาของลาว กระจกห้องนักบินเป็นสีทองสะท้อนแสง ดูล้ำสมัยและช่วยป้องกันแสงแดดจ้า ส่วนท้ายลำมีตราสัญลักษณ์ของชาติประดับไว้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวลาว ภายในเครื่องยนต์คือหัวใจสำคัญของพลังที่ซ่อนอยู่ แหล่งข่าวระบุว่า เวียงจันทน์ฮอใช้เครื่องยนต์คู่แบบผสมผสานที่รวมระบบเทอร์โบเจ็ตเข้ากับการจัดการลมโดย AI ทำให้สามารถปรับแรงขับได้อัตโนมัติตามระดับความสูง อุณหภูมิและภารกิจเครื่องสามารถเปลี่ยนจากโหมดประหยัดพลังเป็นโหมดโจมตีเต็มกำลังได้โดยไม่ต้องควบคุมด้วยมือ เสียงเครื่องยนต์ยังถูกออกแบบให้เงียบ เพื่อลดการตรวจจับในภารกิจลับผลการทดสอบเบื้องต้นคาดว่าเครื่องบินนี้ทำความเร็วได้ถึงมัค 2.1 ซึ่งเทียบเท่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของมหาอำนาจโลก ระบบควบคุมการบินด้วย AI ยังช่วยให้นักบินสามารถทำท่าทางซับซ้อนในอากาศได้ง่ายขึ้น แม้จะมีประสบการณ์น้อยนั่นหมายความว่ากองทัพลาวอาจกลายเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่คล่องตัวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมาก แต่เรื่องไม่ได้จบแค่เครื่องบินรบเท่านั้น โครงการนี้ยังมี โดรน AI ที่สามารถบินเป็นฝูงทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัติทั้งสอดแนมและโจมตีได้ในเวลาเดียวกัน โดรนเหล่านี้สื่อสารกันด้วยสัญญาณเข้ารหัสที่เปลี่ยนรูปแบบได้เองเมื่อถูกขัดขวาง แสดงให้เห็นว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริง โดรนเหล่านี้สามารถลาดตระเวนตามแนวชายแดน ช่วยภารกิจกู้ภัย หรือแม้แต่สอดแนมข้ามพรมแดนได้ เป็นการขยายขีดความสามารถด้านความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และส่วนที่ทำให้ทั่วโลกตกใจที่สุดก็คือ ขีปนาวุธ ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นฐานยิงขีปนาวุธใหม่ในพื้นที่ภูเขาของลาว รายงานระบุว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เชื้อเพลิงแข็งพร้อมระบบนำวิถีอัจฉริยะ หากเป็นจริงหมายความว่าลาวสามารถตอบโต้การโจมตีได้ภายในไม่กี่นาที ซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางการทหารครั้งใหญ่ แน่นอนว่าการพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้ต้องใช้เงินมหาศาล ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเครื่องบินรบหนึ่งลำมีราคาประมาณ 35-45 ล้านดอลลาร์ โดรนอยู่ที่ประมาณ 1-3 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และระบบขีปนาวุธอาจอยู่ที่ 5-20 ล้านดอลลาร์ต่อชุดหากลาวพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เองจริง ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวทางการป้องกันประเทศของประเทศขนาดเล็ก ที่หันมาเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองแทนการพึ่งพาการนำเข้า ส่วนวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการมีรายงานว่าอาจจะเกิดขึ้นในปี 2026 ระหว่างการสวนสนามเฉลิมฉลองวันชาติของลาว หรืออาจจะเปิดเผยเร็วกว่านั้นในงานความมั่นคงของอาเซียน ไม่ว่าจะอย่างไรกระแสตื่นเต้นและสงสัยก็เพิ่มขึ้นทุกวัน หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในภูมิภาค แรงจูงใจของลาวอาจไม่ได้อยู่ที่การสร้างอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นการแสดงศักดิ์ศรีความพร้อมและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีในอดีตลาวเป็นประเทศที่สงบไม่มีบทบาททางทหารมากนัก แต่ตอนนี้โครงการลับนี้แสดงให้เห็นว่าลาวต้องการยืนหยัดอย่างภาคภูมิ พร้อมปกป้องน่านฟ้าและเสริมสร้างเสถียรภาพให้ภูมิภาค นี่อาจเป็นตัวอย่างของแนวคิดใหม่ที่ประเทศเล็กๆ ใช้เทคโนโลยี AI โดรนและระบบอัตโนมัติในการยกระดับขีดความสามารถของตน ปฏิกิริยาจากทั่วโลกมีทั้งเห็นด้วยและสงสัย บางคนเรียกนี่ว่า ปาฏิหาริย์เชิงยุทธศาสตร์ ในขณะที่บางฝ่ายมองว่าเป็นเพียงข่าวลือเพื่อสร้างภาพลักษณ์การยับยั้ง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ภาพเครื่องบินและขีปนาวุธพร้อมธงชาติลาวได้จุดประกายการถกเถียงทั่วโลกแล้ว หากนี่คือโครงการจริงนี่อาจเป็นการพลิกสมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไม่เคยมีมาก่อน ในมุมวิศวกรรมหากโครงการนี้เป็นจริงหมายความว่าลาวได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในด้านวัสดุศาสตร์ อิเล็กทรอนิกส์และ AI ขั้นสูงซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าลาวอาจได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรในภูมิภาค ในขณะที่บางคนคิดว่าลาวอาศัยความรู้แบบเปิด Open Source และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อสร้างนวัตกรรมของตนเองอย่างรวดเร็ว จากมุมมองทางเศรษฐกิจโครงการนี้อาจเป็นมากกว่าการป้องกันประเทศ แต่คือการลงทุนในเทคโนโลยีเพื่ออนาคต การพัฒนาโดรนและระบบอัตโนมัติอาจช่วยยกระดับอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นเกษตรกรรมหุ่นยนต์และระบบขนส่ง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของลาว และดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการเทคโนโลยี หากลาวสามารถผลิตและส่งออกโดรนหรืออาวุธต้นทุนต่ำได้จริง ประเทศนี้อาจกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหม่ในภูมิภาคอาเซียน ส่งผลให้ภูมิทัศน์ด้านการทูตและเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามความท้าทายสำคัญคือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและฝึกอบรมบุคลากร ซึ่งต้องการงบประมาณจำนวนมากแต่ถ้าเราสามารถใช้ระบบอัตโนมัติและความร่วมมือระดับภูมิภาคมาช่วยได้ ก็อาจกลายเป็นต้นแบบของประเทศเล็กที่สร้างอิทธิพลได้เกินตัว ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นจริงทั้งหมดหรือไม่ เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ มันแสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถลุกขึ้นมามีบทบาทในเวทีโลกได้อย่างไม่คาดคิด ปี 2025 อาจถูกจดจำว่าเป็นปีที่ลาวก้าวจากประเทศเงียบสงบ สู่การเป็นพลังเทคโนโลยีใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วคุณล่ะคิดว่าลาวกำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจใหม่ของเอเชียจริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลยุทธ์ทางภาพลักษณ์ ไม่ว่าจะอย่างไรโลกกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านี้ ขอบคุณที่รับชม Thai Power Insider ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง ว่าคุณเชื่อไหมว่าลาวสร้างเครื่องบินรบและขีปนาวุธลับได้จริง หรือว่ามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้สำหรับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป